เออ อะไรวะเนี่ย เออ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  นี่คืออะไรวะ สวัสดี นี่คือจดหมายทาง เอฟ บี ไอ พวกเราได้ยินข่าวมาว่าคุณถูกจับข้อหาปล้นธนาคาร และทำลายทรัพย์สินของพิพิธภัณฑ์ พวกเราเลยมีงานงานหนึ่งให้คุณทำเพื่อเป็นการลดโทษ ซึ่งงานนั้นก็เป็นงานง่ายๆ เพียงแค่คุณต้องไปที่โรงตำรวจร้างที่อยู่กลาง เมืองร้างแห่งหนึ่ง พวกเราจะส่งคุณไปที่นั่น และคุณก็มีหน้าที่ที่จะต้องนำวัตถุที่มีค่าทางประวัติศาสตร์ที่ถูกขโมยไปกลับคืนมาให้ได้ และอีกอย่างหนึ่งในที่สถานที่อย่างนั้นมันยังจะมีคนอยู่สองคนที่เป็นบุคคลอันตรายมากๆ เพราะฉะนั้นคุณต้องระวังตัวด้วย ซึ่งชื่อของพวกเขานั่นก็คือบ๊อบและบัดดี้สองพี่น้องตระกูล แล้วคุณก็จะต้องระวังพวกเขาไว้ดีๆด้วย เพราะว่าพวกเขาเป็นบุคคลอันตรายมากๆ หากคุณต้องการที่จะทำงานนี้ คุณสามารถเลือกได้ว่าจะทำหรือไม่ทำเพื่ออิสรภาพของคุณเอง เลือกซะ เออเออฉันจะทำงานนี้ดีไหมวะ เออ เออ ไม่เอาดีกว่า <laughs> งานปัญญาอ่อน โอ้ไม่นะ เกมกูหลุดเลย ชิบหายแล้ว สงสัยไม่มีทางเลือกมาก ไม่อยากกินข้าวแดงทำงานแม่งดีกว่า เอาละนี่คืออะไร นี่คือสิ่งที่ฉันต้องตามหาเพชรภาพโมนาลิซาเหรียญงูโง่ ทิปทิปอะไรไม่รู้ กูไม่แคร์ เริ่มเลย let's go อ่างานของฉัน กูปีนบันไดมาด้วยนะ เอาละ เราต้องหาทางเข้าไปให้ได้ เอาจริงดิ โอเค ผมจะงัดไปยังไง ผมจะงัดยังไงวะ โอ้โห ตรงนี้เป็นแสลงด้วย งัดเลย งัดเลย วิถีของโจร แล้วก็โดดลงไป อาหาไม่มีอะไร โอ้โห แม่งแล้วกูจะลงไปยังไงวะ ไอ้เหี้ย ทางไหนครับ ผมต้องไปทางไหนครับ โอ้ไอ้เหี้ย <laughs> คิดว่าตัวเองตกไอ้ โอ้ เอาละเอาละ หาทางหาทางหาทาง ชึบ อ่า ได้แล้ว แล้วก็ลง แค่นี้ easy เอาละ เราต้องตามหาเพชรภาพโมนาลิซาแล้วก็เหรียญโง่ๆแล้วนี่คืออะไร ไม่แคร์ โหกองเสื้อผ้าเหม็นมาก ไอ้เหี้ย คิดว่าเหมือนคนตายเลย ไอ้ยามีเลเซอร์ด้วย โดนจะตายไปวะ ฮัลโหล มีอะไรกูทำไหมฮัลโหล ไอ้พวกเปรตสองตัวนั่นอยู่ไหนวะไอ้บ๊อบบี้กับไอ้เหี้ยอะไรไม่รู้อะ อัดเลย นี่มีอะไรไหมครับ ไม่มี แล้วนี่คืออะไรวะ โอ้โห ระเบิด ที เอ็น ที ตึงจัด ระเบิดดีไหมครับ โอ้โห หลังบ้านมันมีอะไรด้วย ตึงจัดไขเลย ระเบิดได้ไหมเย่แล้วนี่มันเสียงเหี้ยอะไรวะ แล้วมันอยู่ที่ไหน แล้วมันอยู่ที่ไหนวะ ไอ้เหี้ยมาแล้ว พ่อมาแล้วพ่อมาแล้ว นี่นี่โอ้ยเหี้ยดักสองตัวดักสองตัวเออ เฮ้ยอย่าทำอะไรกูอ้าโอ้โหติดคุกเลยแม่งที่นี่แม่งเหม็นชิบหายเลยเอาละเราต้องโอเคผมว่าผมต้องสั่นนี่แหละ กระเด้งกระเด้งกระเด้งกระดิ่งกระดองกระดังกระดังกระดังฮ่าฮ่าเพียงแค่นี้มันก็จะมา เพื่ออะไรวะเพื่ออะไรวะ เออไอ้เหี้ย เอาไอ้เหี้ยมันไขได้ แล้วตอนนี้แม่งอัดไม่ได้เอาชิบหายแล้วว้าวุ่นเลยตอนนี้ว้าวุ่นเลยมันมาแล้วมันมาแล้วไม่อ่ะ เหี้ยเหี้ยแม่งระเบิดเลยเอาล่ะตอนนี้ผมมาติดที่ไหนก็ไม่รู้แล้วดูเหมือนว่า Skibidi ตัวนี้มันไขได้แล้วตรงนี้อะไขได้ไหมไม่อะ ได้เวลาหนีจากไม่ใช่ดีได้เวลาไปขโมยของคืนมาแล้วโอ้พระเจ้าช่วยระเบิดได้ทำไม ห้องนี้มีอะไรไหม ไม่มีเหี้ยอะไรเลย โอ้เชียหายไปมาแล้วโอ้ไม่อะทุกคนครับบ๊อบมาแล้วไม่ใช่มันชื่ออะไรวะ ไม่รู้ไอ้ดำไอ้ดำเออไอ้ดำไอ้ดำเอาระเบิดไปกินไอ้ดำเอาระเบิดไปกินแต่ไม่ต้องตูมฮ่าไอ้ดำตายดำตาย ฮ่าฮ่าสมหน้าไอ้ตายว้ายว้ายเหยียบแม่งเลยดูไอ้ตาค้างเลยโอ้ยเฮียไอ้บิ๊กบาไอ้บิ๊กบาชิบหายแล้วไม่ใช่ไม่ได้ชื่อบิ๊กมันชื่อไอ้อ้วนชิบหายแล้วชิบหายแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วกูตายเนี่ยกูตายจบจบจบลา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  โอ้เฮียมันมาแล้วมันมาแล้วอ้าเออเออ เออ เกิดอะไรขึ้นวะ อันนั้นมึงจะเผาพ่อไงซะเออ โอ้โหแล้วนั่นเท้าใครวะ ไอ้เหี้ยโอ้ เออโอ้ยเหี้ยหน้ามึงเหมือนหมาเลยเหี้ย มึงจะทำอะไรกูวะอ้า ผมตายทุกคน ผมทำให้ทุกคนผิดหวัง รูปภาพโมนาลิซาพวกมันเอาไปชักว่าวหมดแล้ว แล้วกูก็มาเจอโฆษณาด้วย อ้า